สวัสดีตอนเช้าจากประเทศไอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ปุยก็เลยออกมาที่สวนหลังบ้านนะคะ มาสำรวจดูว่ามีต้นไม้อะไรออกดอกบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามุมนี้คือมุมโปรดของปุยเลยนะคะ ปกติช่วงฤดูร้อนเนี่ย ปุยจะออกมานั่งเล่นที่นี่นะคะ ออกมารับแสงแดด เราจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนาน แต่เวลาช่วงฤดูร้อนที่เนี่ยก็จะออกไปอยู่กันที่สวนหลังบ้าน ทีนี้เนี่ยปุยต้องบอกก่อนว่าในช่วงปกตินะคะ มีดอกไม้เต็มทุกกระถางเลยนะคะ แล้วก็จะออกดอกสดใสมาก แต่เผอิญว่าช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมคะ เวลาที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย จริงๆเราต้องออกไปที่ร้านดอกไม้ แล้วก็ไปซื้อดอกไม้มาซ่อมต้นที่ตายไปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปุยเนี่ยจะขับรถไปดูว่ามีร้านไหนบ้างที่เขาขายดอกไม้แล้วก็เขาเปิดให้บริการแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีหลายร้านที่ยังปิดให้บริการอยู่อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถึงแม้บ้านเนี่ยจะอยู่ในตัวเมืองดับลินนะคะ แต่ที่เนี่ยต้องบอกว่านกเยอะมากเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยคือจะได้ยินเสียงนกรอบบ้านเลยเหมือนอยู่ในป่าอย่างนี้เลยนะคะ เสียงนก งานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของปุยกับพี่ริชาร์ดก็คือเราจะเลี้ยงนกนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงนกแบบธรรมชาติ คือเราเนี่ยจะเอาอาหารนกใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่หลอดอาหารเนี่ย แล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้หน้าบ้านหลังบ้าน แล้วก็ให้นกเนี่ยเขามากินของเขาเองนะคะ แล้วเวลาที่นกมากินเนี่ย เราก็แอบอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตั้งกล้อง แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ นั่นก็คือเป็นความสุขเล็กๆนะคะ ของคนเลี้ยงนก ซึ่งวันนี้เดี๋ยวปุยเนี่ยจะออกไปซื้ออาหารนกกลับไปหาซื้อดอกไม้นะคะ มาซ่อมต้นไม้เก่าที่ตายไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะว่าที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย เวลาที่เราไปเดินเห็นดอกไม้สวยๆเนี่ย ไปดูว่าเขาปลูกดอกไม้กันยังไงนะคะ ปลูกเป็นแบบเมล็ด ปลูกทั้งหัว หรือมาเป็นแบบต้น อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวปุยจะพาไปดูที่ร้านขายดอกไม้ต้นไม้นะคะ ว่าเขามีขายแบบไหนบ้าง ปุยเตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากเลย ยาวถึงขนาดอ้อมไปอีกฝั่งตึกนึงเลยอะ แล้วปุยก็มาใหม่วันนี้นะคะ เพราะว่าปุยต้องการที่จะซื้อของ
ตอนนี้ปุยก็อยู่ในคิวแล้วนะคะ คนที่นี่เขาก็ดูอดทนกันดีนะคะ ไม่ได้มีใครแสดงอาการหงุดหงิด ปุยว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศไม่ร้อนนะคะ คนเลยใจเย็น เขาจะมีเส้นตีระยะห่างเลยนะคะ ให้ยืนห่างกันสองเมตร โหดีมากเลยค่ะ ข้างในเขาจะตีเส้นให้ห่างกันสองเมตรทุกตารางนิ้วเลยนะคะ อาหารนกนะคะ ที่ปุยตามหา เดี๋ยวจะซื้ออาหารไปให้นก ในส่วนของผักนะคะ เขาบอกว่ามือใหม่ต้องปลูกผักแบบนี้ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีมะเขือเทศ มีบรอกโคลี มีแครอท แล้วก็มีพวกถั่วนะคะ มีพวกผักสลัด พวกนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นพวกมือใหม่ให้เริ่มปลูกจากตรงนี้เลย อันนี้ราคานะคะ อย่างปุยมือใหม่นะคะ ต้องเริ่มจากผักสลัดนะคะ เอานี่เลยไปปลูก จะเห็นว่าแผงเมล็ดผักเนี่ยหมดแผงเลยนะคะ ช่วงซัมเมอร์ที่นี่นะคะ คนนิยมปลูกผักปลูกดอกไม้กันเยอะมากเลยค่ะ หมดแผงเลยวันนี้ โหเมล็ดผักนะคะ หมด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 แผง มาดูเมล็ดดอกไม้กันบ้างนะคะ เป็น section ที่ปุยชอบที่สุด ก็จะมีดอกไม้นานาชนิดนะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหน แผงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หมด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 นะคะ เหลือไม่เยอะเลย คือดอกไม้ที่เนี่ยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ปลูกออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้สีฟ้าปุยชอบมากเลย หมดนะคะ หมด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  มาที่ชนิดดอกไม้ที่ทุกคนคุ้นเคยดีนะคะ ก็คือพวกดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ เขาบอกว่า plant now for amazing spring color คือให้สีสันที่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีดอกอะไรบ้าง ที่เรารู้จักกันดีก็คือลิลลี่ เดเลีย นะคะ อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ ดอกไม้เซตเนี้ย ดอกไม้เซตนี้เขาจะปลูกด้วยหัวนะคะ ก็คือจะเอา คือเอาหัว จะเอา จะเอา ต้องเอาหัวเนี่ยไปปักดินนะคะ แล้วก็ดอกเบโกเนีย อันนี้เบโกเนียนะคะ สีสวยมากปุยชอบ เดเลียเนี่ยสวยมากๆ เดี๋ยวปุยจะซื้อลิลลี่นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้โปรดของปุยเลย ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ไอร์แลนด์ คือสวยมากแล้วก็หอมมาก ปุยปลูกไว้ทั่วบ้านเลย หลากหลายสีสัน เดี๋ยวไปปลูกเพิ่ม ดอกนี้เหมือนดอกป๊อปปี้นะคะ อันนี้ก็สวยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ปุยจะเอาไปปลูกด้วย ใช้หัวแบบนี้นะคะ ปลูก ดอกจะได้แบบนี้เลย อันสุดท้ายก็คือเบโกเนีย ถ้าปุยออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ ใช้หัวปลูกเหมือนกัน สวยมาก ตอนนี้ปุยเดินมาดูดอกไม้นอกอาคารนะคะ เขาก็ขายดอกไม้ที่เป็นต้นเรียบร้อยแล้วด้วย มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกเบเลียสวยมากๆ มีหลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้โปรดของปุยอีกดอกหนึ่ง ปุยก็มีปลูกไว้ประมาณห้าต้นที่บ้าน ดอกลิลลี่มีแบบต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ จะซื้อแบบนี้ไปก็ได้ ราคาจะสูงกว่านิดนึง ปุยเอาแบบเป็นต้นสีชมพูนี้ไปอีกสามต้นนะคะ ข้างนอกก็จะมีดอกไม้แบบนี้นะคะ หลากหลายชนิดเลย สีสันสดใสสวยงาม อันนี้จะเป็นดอกไฮเดรนเยีย เวลาออกดอกสวยมาก ปุยมีหนึ่งต้นหน้าบ้านนะคะ ต้นใหญ่เลย ดอกลาเวนเดอร์ที่เป็นทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงนะคะ อันนี้ก็สวยนะ แต่ต้องปลูกเยอะๆ มาอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว มีการเพาะต้นพร้อมที่จะปลูกได้เลย ราคาก็จะแพงกว่าเป็นเมล็ดนิดหน่อย ใครอยากปลูกบรอกโคลีนะคะ อันนี้ต้นบรอกโคลีก็ซื้อเป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ สามยูโรสี่สิบห้าบาท เอ้ยไม่ใช่ สามยูโรสี่สิบห้าเซนต์ ต้นข้าวโพดยังมีนะคะ แต่ว่าปุยไม่มีเนื้อที่ในการปลูกต้นข้าวโพด อันนี้ก็จะเป็นพวกผักกาด ผักสลัด เหมือนที่ปุยจะซื้อเมื่อกี้นะคะ ปุยซื้อเป็นต้นแบบนี้ไปดีกว่า ข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งเพาะต้นกล้านะคะ เราเอาไปปลูกลงกระถางได้เลย บรรยากาศร้านขายดอกไม้ช่วงโควิดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวปุ้ยขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบายค่ะ